Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องหนึ่งฟอร์ดปทุมนะคะ วันนี้น้องหนึ่งประจำการอยู่ที่ฟอร์ดออโต้แกลลี่ปทุมธานีนะคะ วันนี้น้องหนึ่งแต่งรถส่งมอบให้ลูกค้านะคะ เป็น Ford Ranger XLT นะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 854,000 บาทนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะคันนี้มาพบกับ XLT คันนี้สีแดงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องหนึ่งแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะคันนี้ ด้านหน้าของเรานะคะไฮไลท์เลยจะเป็นชุด F150 Spider นะคะ ตัวนี้หน้ากระจังใหญ่แบบนี้เลยนะคะ จะเป็นตัวหนังสือ FORD ตัวนี้สีดำเงานะคะ มาพร้อมกับไฟ LED 3 จุดแบบนี้เลยนะคะ แคลงข้างล่างนะคะ สามารถกันหินกันทรายกันขี้ดินกระเด็นได้นะคะ ข้างล่างตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ มาในชุดของเขาเลยนะคะ ตัวนี้ พร้อมกับไฟตัว C วิ่งกลางวันเนาะเป็นพวกนี้นะคะ โอเค ถัดมานะคะเป็นสกู๊ปนะคะ สกู๊ปตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงแรดนะคะ มาพร้อมกับตัวสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เข้ากับสีรถเนาะ ถัดมานะคะเป็นชุดครอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้น้องหนึ่งก็แถมให้ลูกค้าด้วย ชุดครอบนะคะน้องหนึ่งแถมให้รอบคันเลย ไม่ว่าจะเป็นกระจก ตัวแก้มอะไรอย่างนี้นะคะ ถัดมาตัวซุ้มล้อตัวนี้นะคะ เป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับชุด F150 Spider นะคะ ไฮไลท์ของเราเลยก็คือตัวแม็กนะคะ ตัวแม็กตัวนี้แม็กขอบ 16 นะคะ เป็นลายฮอตฮิตนะคะ มาพร้อมกับยางแฮนด์คุก ตัวนี้ตัวลายดอกยางเป็นตัว MT นะคะ วิ่งได้ทุกสภาพพื้นผิวเนาะ เดี๋ยวเราแพนกล้องมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวนี้สติกเกอร์ลูกค้าเลือกลายสาดโคนนะคะ มาพร้อมกับคำว่า Raptor แล้วก็ Wildtrak ประมาณนี้เนาะสวยมากๆเลย ตัวกันสาดตัวนี้หนึ่งก็ติดเพิ่มให้ลูกค้านะคะ ตัว คิ้ว ตัวนี้ก็เพิ่มให้ลูกค้าไปนะคะ เป็นสีดำด้านนะ ตัวฟิล์มนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็น 60 40 80 รอบคัน แล้วแต่ลูกค้าเลย อันนี้น้องหนึ่งก็แถมให้นะคะ ถัดมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังของเราที่เราแถมให้ลูกค้าเพิ่มเติมไม่มีค่าใช้จ่ายก็ เป็น roll bar นะคะ Outlander ขายาวพร้อมกับเจาะไฟถอยให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ตัวนี้ ไฮไลท์เพิ่มเติมเข้ามาอีกนะคะ เป็นตัวกันชนหลัง กันชนหลังก็จะมาในชุดของ Outlander เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ มีห่วงลากจูงใช้งานได้จริงนะคะ มีไฟถอยด้วยนะคะ ตัวนี้ สวยงามมากๆเลย ตัวกระบะปลายดาบน้องหนึ่งก็แถมให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้ ครอบไฟท้ายใส่ให้นะคะ ตัวนี้ สวยงามมากๆเลย ดูตัวรถมี ความออฟโรดสวยๆ ภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะคะ ตัว Ford Ranger XLT ตัวนี้นะคะ ปี 2021 เป็นเบาะหนังมาแล้วนะคะ ภายในเป็นจอ 8 นิ้วเรียบร้อยแล้ว คันนี้หนึ่งแถมกล้องให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ กล้องติดรถนะ สวยงามมาก ๆ เลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Ford Ranger XLT คันสีแดงคันนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อเข้ามาหาน้องหนึ่งนะคะ ที่เบอร์โทร 0964194339 นะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าท่านไหนสะดวกเข้ามาหาน้องหนึ่งที่โชว์รูมก็เข้ามาได้นะคะ โทรมา หรือว่าจะ add QR code ตรงนี้ก็ได้นะคะ QR code ไลน์ของน้องหนึ่งมีให้นะคะ ที่สำคัญลูกค้าท่านใดมีงบเท่าไหร่ ตั้งไว้เท่าไหร่ แจ้งน้องหนึ่งมาได้นะคะ งบน้อยอยากแต่งแบบนี้น้องหนึ่งทำได้ไหมส่วนลดเท่านี้ได้ชุดของแถมอะไรบ้าง เดี๋ยวน้องหนึ่งจะคุยรายละเอียดแจ้งรายละเอียดไปได้นะคะ ตอนนี้น้องหนึ่งขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่คลิปหน้าว่าน้องหนึ่งจะมารีวิวรถคันไหนให้ลูกค้าดูบ้างนะคะ
Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're